ผมได้เฝ้าคอย การให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณชินวัตร ต่อกรณีที่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้ออกมาเปิดเผยว่า ได้ไปพบกับคุณทักษิณที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ และคุณทักษิณได้ขอร้องให้ถอนฟ้องคุณเศรษฐา ซึ่งต้องการพิสูจน์ความจริงในเรื่องนี้ เพราะว่าทั้งคุณเศรษฐา ทวีสิน และคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ปฏิเสธเรื่องนี้ว่าไม่ได้รับรู้ไม่รู้เรื่อง ซึ่งพูดกันเป็นเสียงเดียวกัน ก็ไม่รู้จะหาความจริงจากใคร ก็ฝากเพื่อน นักข่าวผู้สื่อข่าวให้ ที่ลงพื้นที่ ติดตามคุณทักษิณไป ที่จังหวัดสุรินทร์ ช่วยถามคำถามนี้ด้วย เพื่อนนักข่าวก็ได้ถามเรื่องนี้ ต่อคุณทักษิณ แต่ว่าคุณทักษิณก็ตอบสั้นๆว่าไม่จริงเลย และก็เดินออกจากวงสัมภาษณ์ไป ถ้าวิเคราะห์จากคำพูดของคุณทักษิณ การพูดสั้นๆแบบนี้ น่าจะเป็นการ พูดเท็จ เพราะ ถ้ายืนอยู่นานก็อาจจะถูกนักข่าวซักถาม ไล่ต้อน แล้วก็อาจจะจนมุมได้ ก็เลยใช้วิธีการตอบสั้นๆว่าไม่จริงเลยแล้วก็ เดินหนีไป ผมคิดว่าเรื่องนี้สร้างความเสียหาย ให้กับผู้ที่ออกมาพูดเรื่องนี้ เพราะว่าความจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียว ไม่ คุณทักษิณ โกหกก็พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์โกหก ต้องมีคนใดคนหนึ่งโกหก เพราะสังคมอยากจะรู้เรื่องนี้อยากจะพิสูจน์เรื่องนี้ว่าความจริงมันคืออะไร เพราะว่าถ้าได้ความจริงแล้วมันจะนำไปสู่ การ สอบสวนหาผู้กระทำความผิดในการปล่อยปละละเลย ให้คุณทักษิณไม่ต้องจำคุก ของปปช.และก็หน่วยงานอื่นๆด้วย ผมอยากจะให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์ ซึ่งสังคมยอมรับว่าเป็นคนจริงเป็นคนตรง ได้ออกมายืนยันข้อเท็จจริงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง และก็อยากให้ เผชิญหน้ากับคุณทักษิณ เพื่อจะได้รู้ว่า ใคร คือคนที่โกหก ความจริงคืออะไรกันแน่ เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ สังคมสนใจ สังคมต้องการความจริง ก็เลยฝาก ไปยัง พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์ ว่า ได้ออกมาทำความจริงให้ปรากฏอีกครั้งหนึ่ง ตามที่สังคม เรียกร้องและก็ต้องการ